สวัสดีครับพี่น้องกิตติครับผม YouTube Channel กิตติคนคำนวณครับ เพจ Facebook กิตติคนคำนวณครับผม สามารถติดตามได้ทั้งสองช่องทางเลยนะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 2 เดือนกุมภาพันธ์ 2024 ครับ 02/02/024 ครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยครับพี่น้อง ไปยังกลุ่มไปยังเพจต่างๆที่ชื่นชอบในเรื่องเล่าวเดียวกันครับผมนะตามภาพเลยครับอ้าวเลขชุดเดียวกันจากงวดที่แล้วครับ 89012 ครับ งวดที่แล้วกับเลข5โตนี่แหละ เบิ่งผลงวดที่แล้วครับผลเล่าอันนี้ผมลืมเขียนวันที่เนาะอันนี้ผลวันที่31วันพุธที่31ที่ผ่านมาครับนะ31 มกราคม 2024 ครับ 8932 นะครับ ส่วนมื้อนี้ครับ เด่น8กับ2ครับ วิ่งรูด2ครับงวดที่แล้วผมให้เด่น1กับ2วิ่งรูด1 8ก็มา9ก็มา2ก็มานะครับ1บ่มาตัวเดียว <laughs> 8มาแต่ไสครับ 89012มาแต่ไสมาแต่นี่ครับ เลข8หลักพันครับผม เป็นตัวตั้งต้น นับต่อทีละแต้มอีก4เทือครับผม9012บวกกับตัวตั้งต้นเลข8ก็เป็น5ตัวครับ เลขเด่นกับ8กับ2วิ่งรูด2 2ตัวเน้นๆกับ28 29 89ครับ89งวดที่แล้วมาล่างแล้วครับงวดนี้มันสิมาบนครับผม อาจจะเป็น289ก็ได้เนาะหลักพันก็จะเป็น82 89เนาะปัดโท8บน8ล่างที 82 89ท่านว่านะครับ ตามนี้ครับ3ตัวเน้นๆกับ928 028 128ส่วนอยากได้เพิ่มเติมนะครับก็เอาเลขเด่นไปวิ่นเพิ่มเติมแล้วกันครับเลขรูดไปรูดทั้งบนทั้งล่างก็ได้ครับผมหรือสีเลข5ตัวครับเลขวิ่น5ตัวไปวิ่นเป็นเลขชุด2ตัว3ตัวนะครับถ้าเลข2ตัวสิวิ่นได้25ชุดครับบนล่างก็50ชุดถ้าวิ่นเป็นเลขชุด3ตัวแบบบ่เบิ่นบ่ต้องมาหามก็ได้10ชุดครับสำหรับเลขวิ่น5ตัวเนาะผมแบ่งปันไปแล้ว3ชุดนะครับสำหรับเลข3ตัวอีก7ชุดที่เหลือพี่น้องเอาไปวิ่นเพิ่มเติมแล้วกันมันๆสุภูสุขคนครับเจอกันในข้อมูลต่อไปแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้มันๆสุภูสุขคนครับกิตติเลขหลุดครับผม